สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ skin ใหม่โตโร่นะคะ คือเซตออกของที่เราจะเล่นวันนี้จะเป็นเซตนี้เลยนะคะ ทุกคนสามารถกดหยุดแล้วก็แคปภาพไปออกตามกันได้นะคะ ซึ่งโตโร่นะคะ skin นี้ได้มาจากลูกแก้วทอง 60 ลูกนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่ลุ้นๆ skin นะคะ ก็ไปดูกันได้นะคะในแอปแดงนะคะ ซึ่งเป็น skin โตโร่ที่เราชอบมากนะ เอฟเฟกต์ค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ สวยเลยนะทุกคนปกติโตโร่มันก็แบบไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรจริงๆนะคะ แต่ skin นี้ก็คือเอาไป 9 คะแนนแล้วกันเนาะคือเราชอบ skill ที่ 2 มากมันแบบดุ้งมากอะทุกคนอ่ะเกมนี้นะคะ ก็กดมาเป็น support นะคะโตโร่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเนาะที่แนะนำให้เล่น patch นี้นะ เหมือนเป็นตัวคลาสสิกตัว basic นะคะ ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะคะแล้วก็มือใหม่เนี่ยสามารถกดกดกดไม่ต้องอะไรเยอะก็เล่นตามได้นะคะ ใครที่ชอบเล่น support เนาะ อันนี้โดนลุมนะคะ โอเคโตโร่ first blood กันเป็นที่เรียบร้อย
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตี creep เลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
มากันต่อนะคะพอเราเกิดมาเราก็ประจำที่เลนมังกรเหมือนเดิมนะคะ ก็ช่วยแบบว่า carry เคลียร์คงเคลียร์ creep อะไรไปเนาะซึ่งเกมนี้นะคะ คือ เล่นจริงๆเนี่ยค่อนข้างที่จะนานมากนะทุกคนคือ ประมาณ 30 นาทีเกมแบบตึงมือมากก็ถือว่าบวกสนุกดีนะ อันนี้ก็พยายามแบบว่า เวท creep เขาโอ้ช็อตนี้มอทอสกระโดดเข้ามาเอายังไงล่ะฮายาเตะ ulti โตโร่ทุบฮายาเตะไปทีหนึ่งนะคะโดนขวิดไปเลยดิ เอาไวโอตามหน่อยโอเคได้ไฮยาเตะมาตัวหนึ่งแล้วมอทอสจะถอยไหมเนี่ย จะถอยไหมหรือยังไงยังไงมาเราไปเติมเลือดแล้วนะคะแล้วเราก็พร้อม fight นะคะแต่ออกมาก่อนละกันให้อีชาเป็นคนจัดการนะคะเหมือนโตโร่จะไม่มี damage เนาะคือเล่นสนุกมากนะทุกคนโตโร่ปกติเนี่ย เอาไปอีกคิวหนึ่งได้ วีล่ามาคิวหนึ่งคือปกตินะคะเราเนี่ยไม่ค่อยเล่น sup เท่าไหร่เนาะถ้าแบบไม่รู้จะเล่นอะไรก็เล่นนะแบบถ้าเบื่อเบื่อเกมก็ออกเป็นหินฮิวมานะคะทุกคนนี่เลนกลางคือนัวมากช็อตนี้ โตโร่ flick หนีออกมา flick ออกมาไหมยังไงยังไงยังไง ยังไงล่อล่อล่อไฮยาเตะอันนี้ก็ ทุบกระโดดทุบไฮยาเตะไปอีกทีหนึ่งการแก้แค้นของโตโร่แล้วก็ทุบไปอีกทีหนึ่งนะคะโตโร่รีบออกมาเลยคือช็อตนี้มอทอสหิวมากนะหิวหิวเกินหิวเกินอ่ะจุดจบสายหิวเป็นไงล่ะ สู่ขิดนะคะอ่ะโตโร่เติมเลือดมาแล้วนะคะพร้อมบวกพร้อมไฟนะ พร้อมพร้อมมากๆนะคะเดี๋ยวคือคลิปวันนี้นะคะเดี๋ยวจะมี part แยกเล่าเรื่องในเกมว่าเกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวจะลงเป็น คลิป short ให้ดูนะคะทุกคนฝากกดติดตามด้วยทุกคนเห็น ulti effect อะไรอย่างงี้ไหมอุ้ยไฮยาเตะกระโดดเข้ามานะคะเป็นไงโตโร่เก็บไฮยาเตะโดนทุบไปดิอันนี้ก็ฮิวไปทีนึงนะคะโอ้โหอาต้ายัดในป้อมเลยอ่ะ คืออาต้านะคะคือโคตรจะอึดอ่ะบวกกับมี skin ชูชีนะคะคนก็อาจจะหันมาเล่นเยอะประมาณ 5% เนาะ อันนี้ ก็เข้าไประเบิดตุ้มในป้อมนะคะแล้วก็รีบเดินออกมานะคือทุกคนสังเกตคลิปเราไหมมันจะเป็นคลิป โคนันนะคะก็ถือว่าเปลี่ยนใจเปลี่ยนสีสัน RoV คือช็อตเนี้ยคือคิดในใจว่าโอเคแพ้แน่ๆยังไงก็แพ้ แต่ไม่แพ้นะเอ้ยแต่ไม่แพ้ไม่ เฮ้ยอันนี้แอบ spoil มาพร้อมโตโร่พร้อมเด้งเลือดแล้วมา ออกของออกอะไรละวิ่งไล่ไฮยาเตะ เจอมอทอสนะคะมอทอสมากันซึ่ง patch นี้นะคะมอทอสเพิ่งเห็นคนเล่น อันนี้เกมแรกนะ หรือว่าเราคือปกติเราไม่ค่อยเล่น RoV บ่อยด้วยแหละทุกคนก็เล่นแบบอยากเล่นก็เล่นนะ แล้วก็ ulti กระโดดนะคะช็อตนี้คือปกคลิปสวยมากถึงก็ไม่ได้สัก kill ถอยก่อนละกันเนาะอันนี้พยายามกันอีชานะคะนี่ถอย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  บัตเตอร์ฟลายจะวิ่งมาทันละคือทุกคนเห็นหยานไหมหยานเล่น offlane นะคะทุกคนแต่ กูจะบ้า คือเดี๋ยวจะมีคลิปเล่าเรื่องหยานอีกคลิปนะ ฝากกดติดตามด้วยอันนี้เติมเลือดแล้วนะคะก็เป็นการแก้แค้นโตโร่ได้ ultimate ไปนะคะนี่ คือโตโร่ค่อนข้างจะเล่นแรงนะเอาไปเล่น off ก็ได้นะคะคือมันปรับมาใหม่แล้วเนาะมันก็ไม่เหมือนเดิมนี่ ulti ไป หนึ่งทีหนึ่ง ยัง พร้อมกระโดดนะพร้อมกระโดดอัตตาคือมาเวอร์ ทุบทุบทุบฮายาเตะไปทีนึงนะคะขอคิวหนึ่งโอ้ยหันผิดฝั่งอุ้ยโตโร่ได้ shutdown ฮายาเตะ โอ้ยอะไรใหม่ๆเวอร์ อันนี้คือเพื่อนมันเรียกเพื่อนมาลุมเว้ยจบนะคะ โตโร่สู่ขิตในวันที่ดือ อันนี้คืออ่ะเราจะกระโดดเข้าไป ตะคุบละตะคุบตะคุบโดนขวิด กันทั้งทีมนะคะคือช็อตนี้บวกมันมากคืองงอ่ะเฮ้ยโตโร่ได้ kill อีกแล้วทำไมโตโร่เล่นเก่งจังเลยอ้าวกับฝีมือเนาะเราเล่นนะคะตัวมันไม่ได้เล่นยากนะทุกคน แล้วก็ดุ้งด้วยนี่ เหมือนจะโดนเหมือนจะโดนโตโร่จะรอดไหมนะรีบวิ่งเข้าป้อมกันดีกว่าคืออาต้าเอาสุดมากอ่ะกะเอาในป้อมอ่ะ โดน shutdown กันไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับอัตตานะคะนี่ก็พยายามไล่ตัววีล่าคือไล่ไม่น่าทันแล้วเนาะ อ่ะก็มาเคลียร์กลางนะคะช็อตนี้พยายามโดดออกแล้วแหละเหมือนจะพลาดนะคะ แต่มันก็ดุ้งไปทีนึงโอเคเรียบร้อยไม่เป็นไร ก็เกิดมาแล้วนะคะพาทีมมา เอา God Slayer นะคะนี่โตโร่ก็ได้ God Slayer แล้วก็ heal ให้อิชาหนึ่งทีนะคะนี่ จะกระโดดไปตะคุบฮายาคือฮายา ฟรีจัดอะยิงฟรี <laughs> ยิงฟรีจัดโอ้ยกูจะบ้าโอเคสู่ขิตอีกแล้วนะคะโดนฮายา มาอันนี้เกิดมาแล้วก็พร้อมตะคุบนะคะตะคุบอัตตาช่วยรูคใช่ป่ะ ได้โตโร่ได้มา kill หนึ่งคือโตโร่ได้7 kill อะคือ sup นะคะ kill เยอะกว่า off อีกจะบ้า off เล่นอะไรไม่รู้นะ อ่ะแล้วก็กระโดดทุบนะคะ flick ไปทุบวีล่าทีหนึ่ง ก็ปึ้งนะคะ EP 2เอ้ย EP ไม่ใช่ EP 2 skill 2ลิ้นโคตรพัน คือทุกคนนะคะในทีมบ่น offlane มากว่าแบบเล่นอะไรไม่รู้กะจะแบบรอล้ารอคิวอย่างเดียวเลยนะคะแล้วเหมือนเขาก็แบบ เล่นหยานไม่ค่อยเป็นเนาะทุกคนอะไรอย่างงี้ อันนี้ก็ทุบนะคะพยายามกันช่วยกันไวโอโอ้โหไม่รอด ไม่รอดเหมือนจะรอดเหมือนหยานเนี่ยทุกคนดูช็อตนี้หยานดีมันเหมือนแบบจะเข้าก็ไม่เข้าจะอะไรก็ไม่เข้านะแต่ถ้าเมื่อกี้มันเข้าอัตตาคืออัตตาตายช่วยกันกับไวโอเหมือนมันแบบพยายามแบบด้อมๆมองๆมันหนียังไงไม่รู้อ่ะ โตโร่คิดในใจแล้วนะคะว่าไม่รอดก่อเกิดก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้นะคะอันนี้ก็ขายก่อเกิดทิ้งแล้วก็ ออกเคียวมานะคะทุกคนนี่ ฮิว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 ไปทีนึง อ่ะฮิวไปละโอ้ยฮิวให้หยานด้วยไม่มีอะไรเลยไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะ อันนี้ก็ช่วยกันตีนะคะคืออีชาเกมนี้เล่นเก่งมากนะทุกคน นี้เรากลับมาเติมเลือดนะคะตอนนี้ทางป้อมทั้งสองฝั่งค่อนข้างที่จะสูสีกันนะคือเกมนี้เล่นยาวมากอ่ะทุกคนสังเกตเวลาดูดิอันนี้คือ24 นาทีนะคะแต่พยายามตัดคลิปให้มันแบบดูรู้เรื่องแล้วก็สั้นที่สุดนะคะมอทอสมันจะเอาอีกแหละ มันจะเอาอีกละก็ทุบไปทีนึงแล้วทีมนั้นอ่ะตัวอึดๆ2อ่ะแบบ แทง2อะไรเงี้ยอุ้ยโตโร่ได้มาคิวหนึ่งนะคะว่าเป็นเล่น เอ้ยในที่สุดหยันก็มีประโยชน์แล้วเว้ย shutdown อ่ะอันนี้ก็กระโดดทุบวีล่ามาตัวเดียวอย่างนี้ก็ซิว <laughs> ซิวสวยดิ สวยไปดิเรียบร้อยนะคะไวโอได้คิววีล่ามานะคะทีมนั้นตายไปทั้งหมด3ตัวนะคะอุ้ยเหมือนมันจะบุกเหมือนมันจะบุกมันจะเอาเว้ย คือไล่มันก่อนไปไปไป ไปไปเอาไปไหน อ่ะบัตเตอร์ไฟปาดมาทีนึง ปรึ้งอย่างนี้นะคะนี่YO ได้คิวไปคือตอนนี้นะคะโตโร่คิวเยอะมากได้8คิวแล้ว มันอ่ะทุกคนกระโดดทุบตะคุบมัน เอ้ยอัตตา คืออัตตามันเอาใหญ่เลยเว้ยฮิวให้ไวโอคือช็อตนี้ไวโอคือแบบเสียงเป็นเสียงตายมากอะทุกคนคือแบบเล่นแล้วแบบโคตรโคตรเสียวอะ อ่ะอันนี้ พยายามมา dark นะคะอันนี้ก็ตะคุบฮายาเตะนะคะมันแอบอยู่ในพุ่มเนาะแต่ก็คือไม่มีใครมาช่วยฉันเพราะว่าทุกคนมัวแต่ตี dark นะคะเรียบร้อยโตโร่ตาย ไปหนึ่งอ่ะซื้อก่อเกิดกลับคืนมา ก็หมดแล้วนะคะก็เลยขายแล้วก็ซื้อเคียวอีกรอบนึง อันนี้อาต้าคือรำคาญอาต้ามากอะแม่งเลือดหรืออย่างอึดอะ อันนี้ก็ช่วยอิชานะคะตามอาต้าไปไม่รู้จะทันไหมแม่งยิ่งเดินช้าๆอยู่ด้วยโตโร่ อันนี้รู้เขาอ้อมนะคะเขามีลูกเล่น ป่าก็ไม่ได้เล่นเก่งมากนะก็กลางๆนะคะ อ่ะอันนี้รู้ก็ทุบไป ทุบอาต้าไปทีนึง อันนี้ทุกคนพยายาม ไล่อัตต้านะคะทุกคนพยายามช่วยกันทุกคนเท่ากับ โตโร่กับรูค2ตัวอันนี้ก็ปึ้งนะคะอ่ะลูกได้คิวอัตต้าไปนะคะตอนนี้ทีมออเลนบนกันอยู่ทั้งหมด4ตัว ทีมนั้นเสียอัตต้าไปนะคะค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนิดนึงคือโดดแล้วอ่ะทุกคนรีบตามมาหน่อยได้ป่ะคือแม่งแบบเติมแม่งโคตรช้าคือซับแบบกระโดดดึงดึงดึงไปแล้วอ่ะ ยังไงล่ะ เอายังไงล่ะเฮ้ยมาหลอดไม่รอดนะคะไม่รอดลูกได้ฮิวมีฮิวมีฮิวอะไรมีก่อเกิดโอ้ยขีลิ้นโคตรพันนะคะนี่ก็จบกันไปแบบสวยงามนะคะ51ต่อ50 คิวนะคะทุกคนโตโร่ assist ไป26นะคะ kill ไป8ค่อนข้างที่จะสุดแล้วก็เล่นนานนิดนึงนะคะ ไม่นานอ่ะนานมากๆนะเล่นจนแบบนิ้วจะล็อกนะคะแต่เกมนี้นะคะได้ไปทั้งหมด2ดาวนะคะทุกคนก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ อยากให้ RoV เอาระบบชดเชยดาวถ้ามีคนออก AFK มาเนาะก็ฝากกันกดติดตามด้วยนะคะคลิปหน้าจะเป็นคลิปของตัวอะไรอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ